สวัสดีครับ
สวัสดีช่องอะไร
น้องมาร์กี้ ชาแนล
แน่วันนี้จะไปไหนครับจะพาไปไหน ไปดูไหน
ไป
ไปดูข้างในบ้านว่าใครทำอะไรกันอยู่ข้างในห้องออฟฟิศ
ไหมมียุงโก
เฮ้ยเจ้า เอ้ยเอ้ยเจ้าทำไมทำร้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนูมาจำได้
โอเคค่ะไปค่ะไปดูไงค่ะ ไปค่ะไปดูไงไปดูไง
ดูกัน
ไปดูไงข้างในมีอะไรอ่ะข้างในมีอะไร ใครเขาทำอะไรกันแหละวันนี้อยู่เขาทำอะไรกัน
ว้าว
ว้าว
อะไรไม่มันตรงนี้นะ
อ้าว
คนจ่อย
มีนะเสียบ
อ้าวคนจ่อยว่าป๋า
เพราะว่าตัวนั้นมีนะเสียบนะ
ไม่เขาเห็นแบบไรสายให้มันมีแนวเสียบพี่มัน
นั่นน่ะมันก็มีกันหมายถึงนี่
ไม่เมาอะไรสายเมาอะไรสาย
นี่มันมีนะเสียบยืดดีนะ
ใช่ใช่
นั่นตัวนั้น
โอ้นั่นมีอยู่หันก็หน่อย
เออเอามายังมันเสียได้ยังมันเสียได้
เขียวให้หันเขียวเห็นอยู่
เออยังมันเสียได้มีหน่อยมีหน่อย
นี่ว่าแม่นบอก
นี่
เออเสียบมีหน่อยเสียบ
อุ้ย
นี่เจ้าดึงไปแล้วบ่
พอแม่เล่นได้นี่ อีกกองนึง
ไม่แต่ว่าจับเอา
มันผิดทางหรือเปล่าจี
เอานี่มันติดแล้วนี่เด้อ
เรียนไหมก่อนนี่
ออฟฟิศของแท้แล้วครับตอนนี้ออฟฟิศของแท้แน่นอน
ใส่อยู่ด้วยกองหัน เอาออกมาว่าเอาอันนั้นมากกันนะ
เอาเป็นไหนหน่อยดอกมันเป็นเมาอะไรสาย
ตัวหน่อยหน่อยตัวนั่ง
เอาตรงนี้ดี
สั่ง
โอ้ยลูกดี
เลย
เอาได้หนีมันคือมีสาย
ฮะ
นี่เดี๋ยวยิงเฮ็ดอย่างมันนี่
หมอทานใส่ป่ะ
ดำดำ
เชียร์เหรียญดู
ที่เอามา
ใส่ทาน ใส่แล้วด้วย
อ่านกันนี่
นี่มันเรียนแบบไรฟ้าเรียนเนี่ย นี่มันเรียนแบบไร
นี่เห็นมันก็มีนะเสียบเขาบอกให้เอาเนื้อไปเสียบมัน
หน่อยมีบ่ที่ไหนมันยังใส่ม่ามเขาอยู่เลย
เบิดหรอวะนี่มันอีใต้กล้องเมารถ
นี่เด่นมีแต่น้ำดำเสียกล้อง
บ่กล้องเมามันตรงนี้
หายเจอเดี๋ยวมันหายนะหายเจอ
อันนี้มาตั้งใส่นี่
มาจาก
ได้ใบ
เดี๋ยวไปถือมาครับ
นี่น้องบอก
เออนั่นน่ะมันอยู่นั่นน่ะ
มาตั้งใส่นี่
อันนี้ว่าแม่น
จบ แม่พี่อ่อนพี่
เอาพอเราไปเอฟซี
มันตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้ใส่ได้ยื่นนะ
มันเป็นเมาไรสาย
เอามาหาบนในกล่องมันใหม่หาบนในร่างมันใหม่
ที่มึงกดไป
มันบ่มีนี่นี่
มา
ให้กล้องเมาวะหาเบิ่ง
แกะกล้องเมาออกก็ได้ไปได้
บ่มี
เอา
มีกล้องเมานี่
ห่วย จังไดอัน รถไปได้กี่ยังมาแรงมาแรง
มาให้แกะ
เมื่อกี้หมดแล้วเราเล่นมา
ได้นี่ ทานว่าให้แกะหัว มันก็เลยบ่เป็นทาน
แต่ที่กันห่ออยู่
ทานมันว่าให้แกะหัวมันก็เลยบ่เป็นทาน
เราดีด้วย
มากกี้มาพูดกับ FC หน่อยดู
บ่มีหรอก
เล่นเล่น
เข้าแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะ
อยากโดดเกมอ่ะ
เห็นแล้วอ่ะ
มันมีไฟแล้วค่ะ
หนูจะไปแสดงไลฟ์สดรอบ 17ไหมบอก FC หน่อยใครอยากไปให้กำลังใจหนูได้เลยนะคะ หนูจะแสดงอะไรกับคู่จิ้นบอก FC หน่อยใครอยากรู้ซื้อบัตรจองตั๋วเลย
ใครอยากรู้ซื้อบัตรจองตั๋วเลย
หนูจะแสดงกับพี่เคส
หนูจะแสดงกับพี่เคสพี่บอยแสดงไหม
แบบสีเด็ดแบบเสียบสาย
พี่เคสพี่โกกีแล้วก็พี่น้ำตาล
กับหนู
จ้ะ
กับหนูใช่ไหม
ใช่จ้ะ
กับพี่บอย
พี่ไม่ใช่พี่พลอยมีแต่หนูกับพี่โกกีพี่น้ำตาลพี่เคส
แสดงแบบไหนที่ล่ะ
เออเดี๋ยวแม่กาจะพาทำหรอกค่ะ
เสียงรถใหม่เสียงรถ
สวัสดี FC น้องมากกี้นะคะ
เสียงรถใหม่เสียงนี่ขับสนุกไหมรถใหม่
ความสนุกไหม
หนูได้ไปยังหนูนั่งรถใหม่
หนูได้ขี่รถบอลรถไม่แอมหน่อย
เทข้าวเดียวแล้วผมก่อนมานอนเลย
หนูได้ขี่รถใหม่แอมหรือยัง ขี่รถใหม่แอมหรอบอ
ขี่แล้ว
มึงที่ไหน
ขี่แล้ว
มึงที่ไหนเปลี่ยนทุกคนเลย
ยัง
เอาเต็มที่แล้วเสีย
ติดทีแล้ว
เอาได้ดีปวด
ครับดีบอรถใหม่แอมครับ
อยู่อมป้อม
ถึงบอไฟ
ลองมาหนึ่ง
ทำไมมันมองมันไป
ที่มันมีไฟอยู่ไฟแบบมัน
เอาแสดงให้ FC ดูหน่อย
ไฟซ้ายซ้าย
ฮอแล้วฮอแล้วฮึบเอาฮึบเอาฮึบเอาฮึบฮึบเอาฮึบเอาฮึบเอาฮึบปึ๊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 บ
เอามังไงไฟมันบอก
เปิดมอง
กำลังอยู่ประกอบคอมอยู่พี่น้องนี่ด้วย
มันต้องมี
มีคอมมาใหม่
เปิดแต่มัน ไม่ยอมเปิดไม่ยอมเปิด
วุ่นวายวุ่นวายหน่อย
พี่น้องมันเสียง
เนี่ยจักหน่อย
บ่เก่งในด่านคอมไปเลย
ผู้ใดเรียนคอมแนว
มีแนวเสียบอยู่เลย
แต่ผัวก็เมียนล่ะค่ะเลี้ยงคอม
บ่เบิดเด้อ
เบิดเวลากดกันทีล่ะ
ไฟมันบ่ขึ้นอันนี้มั้ย
นี่เดน้อย เวลาเขาใส่มันจะมีงานนั่นมันจะมีไฟนั่นเห็นบ่
มันอันเมามันคืออัน
ซุ่มนี่ว่ามันสายมาแต่ใส่นี่
บ่ก็จะมีให้ดีหรือเปล่าเอาตัวนี้
แบบไล่สายมันเป็นแบบไล่สาย
ต้องหาว่าต้องสามารถ
นี่เนี่ยมันมีหยังใส่หยังเออ
ไปทานเฮ็ดเลย
ไปทาน
มันก็ได้
อืม
เอา
ใจเปล่าเลย
จอซีวีไว้ตัว
สั่งยังไงดิของ
ได้ล่ะ
ของคนเคยเฮ็ดอะไรนะ
คือพวกเขา หาเห็นหรือบ่แนวเสียบมัน
มึงมีหูเสียข่อยกับมึงในเปียงหูมึงมีดิ
ใส่อะไรใส่
มัน
อ๋อมันนี่มีเสียบ USB กินๆน่ะเดี๋ยวของคอยน่ะนี่มันมีบอกอยู่นี่นี่
นี่ดินี่นี่นี่
อยู่ใส่
นี่บ่
มานี่แน่ดวน แมน
มันเสียบเน็ต
ตัวนี้บ่ได้ใส่คือตัวคุณบ่ใส่คือมาอยู่กองนี้ดิ
ประกอบไม่ได้ประกอบไม่ได้
อันนั้นมันก็สิอยู่กองนั่นตัวเจ้ามาตะกองใดสั่ง
ผู้อ่านนี่เป็นอยู่
อันกองเขียวนี่
มันใส่หวันใส่หวัน
ตัวนี้เจ้ามาตะกองใด
มึงยี่ห้อ
ตัวนี้ตัวกลับไปอยู่พุ่น
มันว่าอะไรยี่ห้ออยู่แม่นบอก
ยี่ห้อที่ด่ายี่ห้อบ่มัน
โบแมนเมาตัวนั้นเขาแกะออกน้ำกันครับตัวนั้น
โอ้กะสิตัวนั้นกะสิอยู่ตัวนั้นล่ะ
มันใช่ไหมใส่
เป็นเมาซื้อมาประจำครับตัวนั้น
เจเซอร์
ตัวนั้นมัน
จะมาให้หนูด้วยนะป๊า
เพราะว่ามันแม่
ป๊าป๊าหนูขอเล่นด้วยจับนะแต่คลิปแล้วแล้ว ขอโหลดเกมด้วย
เกมอะไรเกมไม่ได้
เกม Free Fire
เขาใส่อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ความหมายน่ะ
หุ่นไว้
จบความกะยาตัวจบ100 ปีล่ะก็เฮ็ดหยังเด่นแต่เป็นมันก็เป็นละตัว
นี่ตาบุเรียนจบสูงเบิร์ดอยู่นี่สี่คนอยู่มันจะบอกหลายห้าคนนี่
โอ้พูดอีกเรื่องเลย
นั่งกันสิกับโทษ
เป็นที่เขาเฮ็ด
เกี่ยวเด้
ผมก็เรียนเด้อผมไม่ได้เรียนความผมเรียนบัญชี
กูเรียนสร้างไฟเด้อกับบ่เรียนคอมเด้อ
เคลื่อนเขา
ของทางขายคนเด้อ
บอกกูเป็นหัวหน้าบริษัทนี่เรียนกูแม่สอนเรียนแซงสี
โอ้ย
เนี่ยนี่เราถึงเขาบอกไว้นะว่าใบปริญญาบางที่กับบริษัทอย่างนะครับเนาะ
อ๋อมันก็
ใบปริญญายาวอยู่ใส่
เห็นมากที่ก็อะไร
เจ๊ตอนหัวเรียน
เอาไปเสียบบานเอาไปใส่เบิ้งไป
เอาละบาทในหัวเมีย
อีหยัง
เป็นไหน
กันอยู่
โอ้กัน
เออไปเสียงข้างหลังเห็นอยู่เขาแล้วเขาแล้ว
เอฟซีบางงานนี่มัน
เขาแล้วเขาแล้ว
ใช่ใช่
นี่กันในห้องแจ้งนี่น่ะ
สี่โอเค
เฮ้ย
เจ้าละ
เอามาเสียบใส่นี่บ่เฮ้ย
เสียบเข้าข้างหลังมัน
จริงก็เหี่ยวเลย
อุ้ยชอบเข้าข้างหลังเหรอ
USB ตัวนี้ตัวไหนก็ได้
จีมันเหมือนอะไร
ได้บ่สุโตนบ่
เออนี่นี่
บรรยากาศครับบรรยากาศ
มันขึ้นมาอย่าง
ไอ้จีบีเอาเตือนอีหยังอยู่น่ะ
26,000
เรื่องเขาแล้วตึ้งตึ้งหมด
เออเขาแล้ว
เอ้ยแสดงงาน
ซับกัน
มันไม่ซับกันเนาะยืดขึ้นมา
จะใส่ได้อยู่วันนั้น
โอ้ยตัวนั้นมันพอใส่เมาก็ได้
ต้องเปิดเครื่องใหม่พุ่นแล้ว
โมเมนมันตัวนั้นมันของตัวนี้แหละคือเรียกตัวนี้มันอยู่หันมันต้องมีอันได้มาเสียบหลัง
เมาไร้สายทุกอันเขาสั่งมามีอันเล็กๆ
ยุย
ตรงนี้
ยุยยุย
นะครับ
เอาตัวนั้นมาใส่เดี๋ยวมันติด
ใส่
จะมาห้ากัน
ตัวนี้มันหาบ่เห็น มันต้องมีอันตัวเสียบเพื่อกัน
ไม่ต้องไหว
หาตัวเสียบไม่พอ
เงี้ยกับมีมันบอก
มีส่วนมีส่วน
มันต้องมีคู่กัน
แม้มันมีส่วน
มันหาบ่เห็น
ตัวนี้ก็เอา
หาไม่เจอ
อะไรสายอาจจะมาจิมี่หน่อยไปเสียคอมซะก่อนเนี่ย
เออมีส่วนมีค่อยมาส่วน
มันจะใส่บ่
มันเสียหาไม่เห็น
ตอนแกที่อยากไปแกเนี่ยอย่างเงี้ย
ใครเป็นผู้แจมันกองมัน
มันต้องอยู่ในกล่องนั่นแหละถ้ามีนะ
เป็นไรเบิ่งหาเบิ่งในหัน
มันบ่มีแปลว่ามันต้องอยู่ตัวนี้ มันต้องเป็นของตัวนี้
ตัวนี้บ่มีกัน
ตัวนี้มันบ่จำเป็นต้องเสียบไปได้มั้งนี่เบิ่ง
ในกล้องอะไรเออ
ยี่ห้อนี้ค่ะน้องก่อนยี่เงี้ยกันเนี่ยเสีย
อันกองมันน้ำเอียมนั่น
หาเบิ่งหาเบิ่งแล้วเห็นเนาะ
โอเคพี่น้องน้องมากี้ก็นอนแองแม่งแล้วนะครับน้องมากี้นอนแองแม่งแล้ว
ที่สองจะบอกยังไงคือบอกมาบอกได้เอฟซีค่ะ บอก FC หน่อยเข้ามาซื้อบัตรจองตั๋วเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะแสดง
ชื่อบัตรจองตัว
นานิตาไลท์
นาฬิตาไล
เจ็ด
รอบ
มันบ่ใส่บ่จำเป็นต้องใส่
ให้หนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
แป้นพิมพ์กับบ่มีใส่พิมพ์กาวมันก็ต้องมีแฮนดี้ได้มาใส่นั่น
ดู
แป้นพิมพ์จะใส่ได้
ให้หนูนะ
โอ้ยบางเนี่ยพี่น้องเห็นแม่บีบเห็นแม่บีบให้แม่ยืนบีบหลายน้ำแม่มาก่อนเจ้าก็ไปใส่พ่อเจ้าตี
นึกว่าผู้ใดมาไหนที่
อาบีบ
ถ่ายด่วนมาแล้วก็เห็นโทษถามว่า
อาบีบขาเนี่ย
เพราะว่าของมัน
แค่ที่บีบพ่อไม่บีบ
ขอมือ
กับเนี่ย
ก็บีบพ่อตัวลูกแม่
ลูกเบียร์ให้เขาด้วย
มีไหมวะ
อ๋อ
ลูกอย่างบัดคือโมคุณในบัด
อ้าวบีบแล้ว
ไอ้มูบีบให้ยังบัด
ใส่พ่อแล้วพี่น้อง
มันบ่ได้ติดตั้งได้
ปวดอย่างไรได้ไหมไม่ก็ปวด
ซื้อมาได้ของเส้นทาง
บอย
บ่เคยเห็นเขาอยู่
คือเรื่องของแม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยมันกระเสียบนั่นมันมีแฮนดี้ได้มาเสียบกับปี
เออแต่ว่าพูดถึงว่าแล้วพ่อยี่เนี่ยเขาไปยังเสีย
ตอนนี้
มันจะเสียไปแหละมันบ่มีแนวเสียบ
คักเขาเจ้าเนาะเห็นว่าเจ้าจะบีบว่า
อ้าวก็แม่ยุ้ยเคยบีบ
โอ้
โอ้ก็บีบก็บีบเลยเนาะ
ถ้าบีบท้ายแม่ว่าก็อยากบีบ
ได้มาเสียของเจ้าเนาะ
นี่ตีมาแล้วกัน
บ่มันใส่ได้อยู่นี่
บอมันเสียของไอ้นั่นโหลดเอาบ่มีไง
มันแป้นพิมพ์บ่ได้มันบ่มีแป้นพิมพ์
เสียแต่เดียว
เอาอีกอันนี้เอาอีกบีบมันเนี่ยกว่านี้
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะด้วย
บาปเรื่องมาใส่พ่อ
ขอบคุณป้าด้วยขอบคุณค่ะยัง
ด้วย
เออขอบคุณค่ะ
เอาลำโพงมา
สิบบาท
อ่ะลาพี่น้องตอนนี้ลาพี่น้อง
ไลฟ์ซีหน่อยเร็ว
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดพอแล้ว
เอา
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ฟังน้องมาร์กี้ ชาแนล
อ่า
น้องมาร์กี้
เอ้า
เอา
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
น้ำเนี่ย
ช่องฟ้าจ้อง
น้ำเนี่ย
น้องยิบ
โอ้ย
โมแมน
นั่นนี่นะ
100 ล้าน
นะ
เอาดาว
ต้อง100 ล้าน
เดี๋ยวนี้ลาร้อยกว่า
เออโอเค
เป็นหมื่น
ถ่ายคลิปบ่อยๆลูกจะได้เยอะ
เมื่อไหร่เป็น หมื่น
โอเคจ้า
แสนเลย
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้ยน้อง